สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้ ถ้าพูดถึงคุณสมบัติในการรับแรงดัดของไม้จัดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าชิ้นส่วนของโครงสร้างส่วนใหญ่มักรับแรงดัด เช่น คาน ตรง เป็นต้น หรือแม้กระทั่งเสา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อหาคุณสมบัติทางกลของไม้ในการรับแรงดัด สอง เพื่อศึกษาพฤติกรรมของไม้เมื่อรับน้ำหนักจนถึงการวิบัติ สำหรับมาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบคือ เอ เอส ที เอ็ม ดี หนึ่งสี่สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ หนึ่ง เครื่องทดสอบ Universal Testing Machine สอง เครื่องชั่งที่มีความละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม สาม Vernier Caliper ที่มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร และมีความละเอียดในการวัดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร สี่ ตลับเมตร ห้า เกจวัดการเคลื่อนที่หรือ Dial Gauge หก ฉากตายเหล็ก สำหรับวิธีการเตรียมไม้ ไม้ที่ใช้ในการทดสอบจะเป็นไม้แปรรูปจากโรงงาน มีขนาดหน้าตัด สองคูณสี่ นิ้ว และยาว สาม เมตร จากนั้นนำมาทำการตัดแบ่งให้ได้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง ท่อนตัวอย่าง และทำการไสปรับแต่งผิวให้เรียบเนียน สำหรับขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการทดสอบ
วิธีการทดลองนะครับ ใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ วัดความหนา หัวกลางท้าย สาม ตำแหน่งนะครับ ทำการวัดความยาวด้วยตลับเมตร แล้วใช้ดินสอนะครับ ขีดกึ่งกลางของไม้ และวัดออกจากกึ่งกลางข้างละ สามสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร เพื่อหาตำแหน่งจุดรองรับของไม้ครับผม ต่อมาครับทำการชั่งน้ำหนักทั้งสองตัวอย่าง และนำมาสเก็ตภาพไว้ จากนั้นนำมาติดตั้งบนเครื่อง ยู ที เอ็ม
วิธีการติดตั้งนะครับนำไม้เข้าติดตั้งบนจุดรองรับ วางไม้ให้ได้ระยะของจุดรองรับ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรตามวิดีโอเลยนะครับ และตั้งให้อยู่ในจุดศูนย์กลางของเครื่องทดสอบ
ต่อมานะครับ ติดตั้งเครื่อง Dial Gauge เพื่อเช็คค่ายืดตัวของเครื่อง ยู ที เอ็ม และปรับเข็มไปที่ ศูนย์ ครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทำการทดลองและอ่านค่า โดยอ่านค่าตามวิดีโอเลยนะครับ
หนึ่งห้า แปดสิบหนึ่งยี่สิบ หนึ่งร้อย
พอทำการทดสอบเครื่อง ยู ที เอ็ม เสร็จแล้ว นำมาตัดเป็นท่อนตัวอย่าง ตัวอย่างละ สาม ท่อนครับ มีความหนาประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นนำไปชั่งและบันทึกค่าครับ และนำไปอบในอุณหภูมิ เก้าสิบ บวกลบ ห้า องศา เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ให้นำไปชั่งและไปคำนวณต่อจากนาย Sutthinan ได้เลยครับ
ครับผมจากการทดสอบตัวอย่างครั้งที่หนึ่งนะครับผมเราจะได้ค่าจากเครื่อง Dial Gauge มาอยู่สองค่านะครับ คือค่าที่หนึ่งคือจำนวนรอบ และค่าที่สองคือจำนวนช่องที่อ่านได้นะครับผมจะได้นำมาหาค่า deflection ได้จากนะครับผมจำนวนรอบ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง คือค่าความยาวของช่องของเครื่อง dial gauge ต่อ หนึ่ง ช่อง จะมีความยาวอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม คูณด้วยจำนวนรอบที่อ่านได้นะครับผม ในที่นี้โหลดที่ หกสิบ กิโลกรัมเนี่ย จะอ่านได้ ศูนย์ รอบบวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย จำนวนช่องที่อ่านได้คือ ห้า นะครับ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ โหลดที่ หกสิบ นี่จะมีค่า deflection อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับผม ทำการคำนวณซ้ำจนถึงโหลดสูงสุดของตัวอย่างชิ้นนี้นะครับผม โหลดสูงสุดของตัวอย่างชิ้นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับผม deflection จะอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับผม เมื่อเราทำการคำนวณค่า deflection จนครบแล้ว ให้นำมาพลอตกราฟนะครับผม ความสัมพันธ์ระหว่างโหลดกับค่า deflection นะครับ กราฟที่ออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผม ค่า พี แอล จากกราฟหรือค่าจุด proportional limit เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับผม deflection ที่จุด พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับผม จุด yield จะมีโหลดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับผม deflection จุด yield จะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับผม Pmax หรือจุด ultimate โหลดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับผม อ่า deflection จุด ultimate เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ค่า I ของตัวอย่างชิ้นนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์แปดสาม ซี เอ็ม กำลังสี่นะครับ ส่วนค่า L จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ค่า B จะอยู่ที่ ห้า เซนนะครับ ค่า D จะอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรครับผม สามารถคำนวณหาความเค้นณจุด proportional limit เนี่ยได้จากสมการ สาม พี แอล ส่วน สอง บี ดี กำลังสองนะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการแล้วเนี่ยเราจะได้ สิบ หนึ่งพันห้าสิบหกจุดสี่แปด เค เอส ซี นะครับผม ส่วนความเค้นสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดหก เค เอส ซี นะครับผม Modulus of Elastic หรือ Modulus ยืดหยุ่นเนี่ยหาได้จากสมการ พี แอล กำลังสามส่วนสี่สิบแปด delta I นะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการแล้วเนี่ยเราจะได้ โมดูลัสยืดหยุ่นอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสองจุดเก้าสี่ เค เอส ซี นะครับ ส่วนค่า R หรือค่าโมดูลัสความยืดหยุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เค เอส ซี ครับผม ค่า J หรือ Maximum Shearing Stress นี่ หาได้จากสมการ สาม P max ส่วน สี่ บี ดี นะครับผมแทนค่าเข้าไปในสมการแล้วเนี่ยเราจะได้ Maximum Shearing Stress เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เค เอส ซี นะครับ ส่วนค่า W หรือค่า Elvis Total Work เนี่ย หาได้จากสมการ หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย P max คูณด้วย Delta Max นะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการแล้วเนี่ยเราจะได้ ค่า W อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ซี เอ็ม ครับผม เราจะทำการทดลอง สอง ครั้งนะครับ ส่วนตัวอย่างที่สองเนี่ยสามารถ คำนวณหาได้เหมือนตัวอย่างที่ หนึ่ง เลยนะครับผม จะได้ค่าออกมาดังนี้ครับ
ตารางบันทึกผลการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ มีความกว้างที่ห้าเซนติเมตร ความลึกที่ห้าเซนติเมตร แล้วก็ความยาวที่ห้าเซนติเมตรนะครับ เมื่อเราได้ไม้มานะครับ เราจะมาทำการทดสอบเพื่อหา ค่าต่างๆนะครับ ด้วยกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง โหลดและ Difficult นะครับ ก็จะได้ค่าตามนี้เลยนะครับ Maximum Load ที่ หนึ่งพันแปดร้อย Maximum Diffusion นะครับ ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร Bending Stress at Proper Limit Proportional Limit Maximum Diffusion นะครับ ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร Bending Stress at Proportional Limit นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าสิบหกจุดสี่แปด เค เอส ซี นะครับ Modulus of Rupture หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดหกศูนย์ เค เอส ซี นะครับ Modulus of Elastic สองแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสองจุดเก้าสี่ เค เอส ซี นะครับ Modulus of Resilience ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด เค เอส ซี นะครับ Maximum Shear Stress ที่ ห้าสิบสี่ เค เอส ซี ครับ Average Total Work ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตรนะครับ Moisture Content ที่ สิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อได้ค่าต่างๆนะครับ เราก็จะมารู้ประเภทไม้นะครับว่า เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ หลังจากการทดสอบ เราก็จะทำการแบ่งไม้เป็นสามชิ้นนะครับ แล้วนำไปอบจะได้ค่าดังนี้ได้ หกสิบเอ็ด กรัม หลังอบได้ ห้าสิบห้าจุดสี่ กรัม ชิ้นที่สอง ก่อนไปอบนะครับได้ หกสิบจุดสอง กรัม หลังอบได้ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด กรัม ชิ้นที่สามนะครับ ก่อนอบได้ ห้าสิบแปดจุดสาม กรัม หลังอบได้ ห้าสิบสาม กรัมนะครับ ตัวอย่างที่สองเราก็จะทำเช่นกันนะครับ ผลที่ได้ตัวอย่างที่สองนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ โดย หาความสัมพันธ์ระหว่างโหลดกับ ตัวอย่างที่สองเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ โดยหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง load กับ deflection นะครับ โดยที่หน้าตัดไม้ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็จะมีดังนี้ ความกว้าง ห้าเซนติเมตร ความลึก ห้าเซนติเมตร แล้วก็ความยาว เจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ เราก็จะหาค่าต่างๆได้จากกราฟนะครับ ก็คือ maximum load ได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย maximum deflection ได้ที่ หนึ่งจุดสามหก เซนติเมตร bending stress at proportional limit ได้ เก้าร้อยห้าสิบสี่จุดสองสี่ เค เอส ซี นะครับ Modulus of Rupture ได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดสองศูนย์ เค เอส ซี นะครับ Modulus Elastic ได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า เค เอส ซี นะครับ Modulus of Resilience นะครับ ได้ที่ สองจุดสามแปด เค เอส ซี นะครับ Maximum Shear Stress ที่ สี่สิบสาม เค เอส ซี Average Total Work ได้ หนึ่งพันแปดสิบแปด กิโลกรัมต่อเซนติเมตรนะครับ Moisture Content ได้ที่ เก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนำไปทดสอบแล้วนะครับ เราจะทำแบ่งไม้ออกเป็นสามส่วนนะครับ แล้วนำไปเข้าเตาอบ เราจะได้ค่าต่างๆดังนี้ครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ก่อนนำไปอบได้ หกสิบจุดสี่ หลังอบได้ ห้าสิบห้ากรัมนะครับ ชิ้นที่สองก่อนนำไปอบได้ ห้าสิบสี่จุดสี่ กรัม ชิ้นที่สองได้ สี่สิบเก้าจุดห้า กรัม ชิ้นที่สามก่อนนำไปอบได้ ห้าสิบเก้าจุดหก หลังนำไปอบได้ ห้าสิบสี่จุดสอง ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการสรุปผลนะครับ สรุปและวิจารณ์ผลการทดสอบ จากการทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้ เพื่อหาคุณสมบัติของไม้ในการรับแรงดัด และเพื่อศึกษาพฤติกรรมของไม้เพื่อรับน้ำหนักจนเกิดการวิบัติตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี หนึ่งสี่สาม จากการทดสอบทดสอบด้วยเครื่อง ยู ที เอ็ม ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้ค่าแรงดัดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม และตัวอย่างที่สอง ได้ค่าแรงดัดสูงสุดเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ผลการทดสอบที่ได้ ค่าหน่วยแรงดัดของตัวอย่างที่หนึ่งและสอง มีค่าแตกต่างกัน เนื่องจากไม้ท่อนที่หนึ่ง เนื้อไม้จะมีแก่นไม้มากกว่าท่อนที่สอง จึงทำให้ค่าหน่วยแรงดัดของตัวอย่างที่หนึ่ง มีค่ามากกว่าตัวอย่างที่สอง ถึงแม้จะเป็นไม้ท่อนเดียวกันก็ตาม